เก็บใจเอาไว้รอดีๆ อีกปีสองปีพี่ก็รวย ทำงานหาเงินไม่ก็หวย ถ้าหากไม่สวยจริงๆ เก็บใจเอาไว้รอพี่ก่อน จะให้น้องนอนนับเงิน จะทำให้เธอรวยจนขาดมันคงไม่เกินกำลัง แต่ว่าตอนนี้รู้ดีน้องเองเริ่มทนไม่ไหวเชื่อใจไว้ใจพี่ก่อนได้ไหม แล้วรักกันต่อไป รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอทั้งปี ตอนนี้ไม่พอใช้ มากัดก้อนเกลือก่อนไหม ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่มีตังค์ ขนาดเสื้อยังต้องผ่อน บางคืนต้องนอนบนฟุตบาท
ตอนนี้พวกเราก็มาถึงโรงเรียน
หนองกรุงศรีวิทยาคาร
มาถึงแล้วนะครับ คือตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวจะเข้าไปแนะแนวน้องๆนะครับ
วันนี้เราจะมาแนะแนว ในเรื่องอะไรดีพี่โอ
การแนะแนวการศึกษาต่อนะครับ
ค่ะเราเข้าไปกันเลยค่ะ
ประหยัดให้เธอเพียงเท่านั้นสักวันต้องรวยจริงๆ เก็บใจเอาไว้
พยาบาลแล้วก็เอียงต่อจ้า
พี่ก่อน จะให้น้องนอนนับเงิน
เป็นรหัสการเขา
จะทำให้เธอรวยจนขาด มันคงไม่เกินกำลัง แต่ว่าตอนนี้รู้ดีน้องเองเริ่มทนไม่ไหวเชื่อใจไว้ใจพี่
เข้าเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยต่างๆ หรือว่าสาขาวิชาคณะต่างๆ ที่น้องๆสนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามพี่ได้นะครับ การใช้คะแนน GAT PAT นะครับ หรือว่าคะแนนอะไรต่างๆนะครับ ก็สอบถามได้นะครับ ในการแนะแนวนะของพี่นะครับ ก็ทุกวันนี้นะครับหรือว่าการเรียนต่อในระดับปริญญาตรีนะครับ หรือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับน้องๆ เพราะว่าพี่ถือว่าการศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีนั้น ถือว่าเป็น ขั้นพื้นฐานของน้องๆทุกคนในสมัยนี้นะครับ แล้วก็ ในปี 2558 นะครับ ที่น้องๆจะเข้าศึกษาต่อนะครับ ซึ่งเป็นปีที่เข้าสู่อาเซียนด้วยนะครับ การแข่งขันก็จะเยอะนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆจากต่างประเทศด้วยนะครับ
มขนะคะมันก็จะ เป็นการสอบลงของวิชาของมันเองก็ อีก7วิชาสามัญก็จะมีภาษาไทยคณิต ภาษาอังกฤษสังคม แล้วก็มีฟิสิกส์เคมีชีวะ ส่วนคณิต
เชื่อมโยง เราต้องทำให้ได้ที่สุด เพราะจะมีเกณฑ์วัดอยู่ เดี๋ยวพี่ป๊อปจะเป็นคนพูดต่อไปนะคะ
เป็นครูก็ได้คือเรียน4 ปีจบแล้วเราก็ไปเรียนอีกปีหนึ่งคือเรียนวิชาชีพครูแล้วก็ ไปสอบครูเหมือนคนที่เรียนคอบอเลย
นะคะส่วน วิศวะไฟฟ้าจะเกี่ยวกับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า
จะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่พอใช้ มากัดก้อนเกลือก่อนไหม ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่มีตังค์
เราจะกลับแล้วนะคะวันนี้เราก็ทำงานกันเสร็จแล้วเราก็จะกลับแล้ว
รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอทั้งปี